now start at unit uh 67 67 a uh, a button a button some w a t e r countable and un uncountable one ก mm ็คือว่าอ่าโคดหรือว่าน้ำเป็นน้ํที่นับได้ countable กับ uncountable ก็คือนับได้กับนับไม่ได้เคาดาวก็คือ ดับนับ,นบลงไปนับถอยหลังเขาอับ,อบนับเดินห<ม>น้าเขาทุบก็อันเขาเขาไม่มีนะมันมีแต่เขาเฉยอเขาเขาทุบอันเขา,าทุบก็คือนับนับได้นับไม่ได้อนาแคนบีเขาทุบอออันเขาทุบก็คือมันสามารถเป็นได้ทั้งสองอย่างทั้งนับได้แล้วก็นับไม่ได้เขาทุบความ for example ก็คือสำหรับตัวอย่างอาคาแมนอบัิน How a key a n idea a n accident คือมันเป็นจำนวนมั้เป็นจำนวนที่ระบุพอระบุได้แต่ถ้าระบุข้างในมันก็คงไม่ได้ไม่นับเป็นกลุ่มๆเป็นตัวรวมมันพอได้เออนับเป็นรวมๆพอได้อันนี้ก็สับโมนี้ก็สับง่ายดังอันก็ไม่ต้องแปล uh, you can use one to three extra ก็คุณสามารถใช้หนึ่งสองสามเป็นต้นได้ เขาท t a b l e n o นาว่คือนามที่นับได้ You can เขาเดมก็คือคุณสามาัถที่จะนับพวกเขาได้ One bottle ก็คือ1ขวด Two bottles 2ขวด Three men ก็คือ3คน Four houses ก็คือ4บ้าน uh, Countable noun can be singular ก็คือว่านามที่นับได้เนี่ยแล uh, ก็เป็นเอกวัจนะ เท่ากับว o นออ r รู้แล้ก็คือหรือว่าพวกวัจนะทูอ or m o r เป็นสองหรือ3าอย่างซิ่งกี่เราพูดแล้ทั้งเอกวัจนะผู้วัจนะก็แสดงให้ดูว่า a car the car my car etc. ถ้าเป็นผู้วัจนะก็เป็น cars two cars two cars some cars many cars etc. อันนี้ก็เดกอ่ากต่างนะตรงนี้เดอกกอาเดอก เดอมาเดวจะมีข้างหน้าเอ้เดอเนี่มันเป็นตัวที่นัได้นัได้เลยนไปได้เนี่ยมันเดอมันก็คือชัดเจนลงไปว่าตัวนั้นเป็นตัวอะไรถ้าเป็นอาก็หนึ่งสองสามสี่มันจะเป็นตัวไหนก็ได้อาระบิจริงที่อาต้นนี้ก็คือว่าหนึ่งสองสามสี่ไม่แน่ว่าจะเป็นตัวไหนถ้าเป็นเดอต้องเป็นตัวนั้นแน่นอนมีอยู่ตัวเดียวอันนี้ก็คือเดออันนี้รู้ e card t ค o card two cards มค r ร์ cards many cards e ก็เป็นรู้ละพู้วัชนะก็ have got a car ฉันได้รถ a new cars are very expensive รถใหม่หลายคันพวกรถใหม่นี่มันก็แพงมากม there aren't many cars in the car park ที่นั่นมันมีรถหลายคันเลยอยู่ที่จอดอยู่ในสวน uh, you can't use the singular คุณ ข้าวพักก็ลงรถเลยข้าวพักนะเออข้าวพักที่จอดรถใช่ไหมเออที่จอดรถค้าวพัก You cannot use the singular car button P as a uh, s t a a l o n e unit. And ก็คือว่าคุณไม่สามารถที่จะใช้เอกวัจนะว่า car button P uh, mm hmm. เป็นต้น alone โดดโดด unit R and mm hmm. ก็คือคุณ mm hmm. จะต้องใช้ อาร์ิเคิลที่เป็นอาร์ทิเป็นแอนอามาใช้ศัพท์ที่มันเป็น,นเอกพจน์เดียวๆอันนี้ก็ใ,นในช้ไม่ได้<น>ต้อง article, uh, a, and, มีอาร์ิเคิลอา์เอแอนพวกนี้เดอรพวกนี้ we can't get into the house without a key not without key ก็คือพวกเรา uh, ไม่สามารถเข้าไป,ไปในบ้านโดยปราศจากกุญแจ not with, without key u ่าีอัน countable noun ก็คือว่านามที่นับไม่ได้ for example ก็คือนับไม่ได้ตัวอย่างก็คือ water and rice s a l t o plastic money music tennis พวกนี้ก็เป็น u n countable noun ก็คือนับไม่ได้ water s o l r money music ตัวของมันเองแต่ก็สามารถทำให้ แต่สามารถทำให้น้ำได้โดยเติมขวดโดยเติมแก้วโดวยเติมปริมาณด้ยอ่าภาชนะลงไปรองรับมันมันก็จะน้ำได้ยูคันสไสว์วันทูทรีเอ็กตาคุณไม่สามารถที่จะพูดหนึ่งสองสามสำหรับพวกมันได้ดิสทิ n งสำหรับสิ่งเหล่านี้ o n น water, t ์ทูมิวสที่เขาบอกว่านัำไม่ได้เพราะอะไรอ่าพลาสติกก็คือนเนี่เป็น,น,เ,ปนเป็นส่วนผสมสารนองมันน่น้ำไม่ได้ อ่าเป็นคล้ายๆล้ายอ่าอ่าอ่าสรไม้พูดถึงรูปร่างตัถ้าเป็นพลาสติกอันนี้ก็นับได้ก็แล้วแต่กรณีไป uncountable noun has only one form ก็คือว่านามที่นับไม่ได้เนี่ยก็มีรูปแบบอย่างเดียวมีรูปมีฟอร์มอย่างเดียวก็คือเป็นชทนนิอ่าเป็นส่วนผสมสารสสารของมันนะ อ่า uh, money the money my money some money much money e s e t h money ก็เป็นพระวจนะ the money my money some money much money อ่าก็ a v e got some money อ่าก็ there isn't much money in the box อะก็มะมวงก็นับได้ there isn't much money in the box อะในกล่องมันก็มีเงินไม่มากนัก Money isn't everything เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง Money isn't everything uh, you can't use and นะคุณไม่สามารถใช้ A แล้วก็ an บวกอันเขาทุบนาวก็คือนามที่นับไม่ได้ uh, ใช้ร่วมกันไม่ได้จะไปใช้ว่า a money a music a order ไม่ได้ but you can say a piece of เติมพ i s h m มา piece piece of, of uh, car เติมตัวตัววิเศษนามันออกมาเพื่อที่จะเติมอาร์ติเคิลลงไปได้พิสก็เป็นชิ้นเป็นส่วนเป็นอันอับอรลท์เนก็เป็นขวดก็เติมอะเติมแอนลงไปได้ออฟแอสตราอันเขาที่เป็นน้ำก็บวกอันเขาที่เป็นามลงไปด้วยด้วยได้อับอรลท์เชนออฟอับอรลท์เชนออฟวอเตอร์อพิสออฟชีสอัลบัลออฟไลท์อัคทูนออฟ a curtain of milk a button of perfume perfume นี่อะไรนะ perfume button of perfume perfume น้ำหอมน้ำหอมนะ perfume น้ำหอม perfume นี่ก็ a cup of coffee a cup of coffee ก็เป็น a bowl of chocolate a piece of music a game of tennis perfume perfume นละ perfume มีายามันอกว่าเพิ่มฟูมเพื่อฟิมนะเพื่อฟิมน้าหอมนะเพื่อฟิมเพื่อฟ่มนี่เพื่อฟิมเพื่อฟิมน้ำหอมก็ก็ทให้มันได้เขียนมันถูกเพื่อฟิมฟีเอยเีนะ f ยูเตันนี้ก็อันยูนที่ sixty f e เคบวกอันเ u าน์เตอ u ์บอนยที่ s i x t e ก็ อาจจะมีปรากฏให้ดูอันนี้ก็ซับอ่ after we start unit s i ใ t 6รไมตัวไหนไหนไมไปนครับไม่ได้อ่าอ่เอกเอกเอก n e c e s s a อ y e v e r ร้อยแอนนี่ได้ได้ได้ ให้เขียนอาร์ติเคิลอาเอแล้วแอนได้ยูน s ตเ a เรเป็นอักเคสซัมเคสซัมเคสเขาทั้งหมดเขาทั้งหมดสองก็คือทูอ a k เค o ซัมเค e ซัมเค a k e ทำไมเขาต้องมาใส่กระบอกอีกอันนี้ก็ยูนิตซิก็นะซิเนี้ก็เป็นอาร์แอนอาร์แอนแเป็น A, เป็นแอนเป็นซัม เอแอนแล้วก็ซัมเอแ <An S 2> อนก็คือเป็นของที่เป็นส่วนผสมนี้ถ้าว่าโดยรักษาม,มาแล้วคือนับไปได้อ่อแต่ถ้าเป็นนับจํานวนของกลุ่มที่มันผสมมาเสร็จแล้ว<น>ก็ได้พอได้ก็ได้อ่าซิงโกลาเขาที่บนหน้าขาว่าบออัพโวชอเอ็ตราซิงลาเอกเวัฒนนะเขา,าที่บนนามนามที่เป็นอ่าสาม,มารถนับได้เป็นเอกเวัฒน่าคารเปิลแล้วก็รองเท้านี่ก็ เป็นต้นไอนิสอนิวคาฉันอยากได้รถใหม่วุตยูไลอันอัพพูก็คือว่าคุณชอบแอปเปิลไหมซัมก็คือซัมที่เป็นพลูเรนเขาช่บนวาลก็คือเป็นพวกนามที่นับได้ประวจนะคาร์สอัพเพิร์สชอร์สเป็นต้นนะนะไอนิสซัมนิวชอว์สฉันต้องการรอ,องเท้าใหม่ สองสามคู่อาวุธยูไรซ์ซามอัพกุสก็คือว่า uh, คุณชอบแอปเปิลแอปเปิลเหล่านี้ uh, คุณชอบแอปเปิลบ้างไหมนนเนี่ยซัมบวกอันเขาทิเบิร์หนาก็คือว่าซัมนี่ก็จะเป็นอันเขาทิเบิร์นามนามที่นับไม่ได้วอเตอร์มันมีมิวสิกเป็นต้นอันนี้ไอ้นิสซัมวอเตอร์ฉันต้องการ อา uh, น้ำฉ uh, ันต้องการน้ำบ้าง Would you like some cheese? คุณชอบช uh, ีสหรือเปล่า Would you like a piece of cheese? ก็คือว่าถ้าคุณชอบ uh, ชิ้นของชีสหรือเปล่าเลยเลย uh, นยชีสอนอันนี้ก็ชีสก็เรียกชีสน,นะซัมแล้วเปิ้ลซัมแล้วเปิ้ลซัมชีสออพิส piece of cheese ก mm ็คือว่าก้อนของในแข็งนะ piece of cheese cheese นะเลือกชีสอันนี้ก็ c o m p o u n ก็คือเปรียบเทียบ a and some a แล้วก็ some เปรียบเทียบกัน n i c o l bought a hat some shoe and some perfume perfume ก็คือว่านิโคนี่ก็ซื้อหมวกรองเท้าแล้วก็น้ำหอม I listen to people m a d e some phone call and listen to some music. ฉันอา่านหนังสือพิมพ์แล้วก็โทรโทรศัพท์และฟังเพลง,ง,งบ้าง Many now are some time a n countable and some time some time countable and some time a n countable นามหลายๆตัวบางครั้งมันก็นกับได้บางครั้งมันก็นับไม่ได้ Make some phone call and listen to อ่านชมมิวสิกฉันอ่านอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็อ่าทูโทรศัพท์นะอ่าคุยโทรศัพท์แล้วก็ฟังอ่า music, มิวสิกบ้างอันนี้ก็มันเป็นประโยคกรรมไม่ใช่เหรอตัวไหนคอเนี made, made, made. ่ยเมตรเมตรเมตรสำหรับคเมตรกรรมเมตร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 เป็นอันนี้ก็เป็นพาร์ทพาร์ทเห็น เป็นพาร์ทเทนนะเป็นเซมเพลธรรมดาเม็ดสองอ่าเ uh, ม็ดอา่อาอา่าอันนี้ก็เป็นนะพา <This> ร์ทเทนธรรมดานะไี่สนิทเลยอะอ่าอ uh, ันนี้ก<น>็นะฉันเงินนก็ได้อา่านหนังสือพิมพ์แล้วก็ได้โทรศัพท์แล้วก็ได้ฟังมิวสิกก็จะเล่าให้ฟังนะได้ฟังเอามิวสิกบ้าง,อ,าง,างอันนี้ก็ some some from call some music ตัวเมสตัวลิสตัวลิสต์ ตัวนี้ก็เป็น part t e n simple part simple t e n when you now are sometime s countable and sometime s countable for a simple ก็คือนามหลายๆตัวบางเวลามันก็นับได้บางเวลามันก็นับไม่ได้สำหรับตัวอย่างก็คือทำให้มันนับได้ a cake some cakes some cake or a piece of cake a chicken some chicken some chicken or a piece of chicken อันนี้ก็ ทำให้มันนับได้นับไม่ได้ก็้เคกอ่าเค้กหลายชิ้นเอ็กบางชิ้นแล้วก็อ่าแล้วก็ชิ้นของเช็คเนี่ยชิ้นของเค้กอ่าชิคเก้นซัมชิคเก้นอันนี้ก็อ่าเรียกว่าไก่ไก่ไก่ไกมีรูปภาพคอมเพล่พื้นพื้ิวแล้วก็คือว่าอ่าเปรียบเทียบพืพ้นผิวคือกร <Okay, S 1> ะดาษ อันนี้สเป r เ n อร์แอนด์ซอมเปอร์ก็คือว่าแล้วก็เป็นผ้อุจจนะก็เป็นซอมเพล p ูซอมเปอร์แล้วก็เป็นอัพเปอร์กับซอมเปอร์อันนี้ก็ i want something to read i'm going to buy a p a p e r ก็คือฉันต้องการอ่านบางอย่างฉันก็ไปซื้อหนังสือพิมพ์หนังสือพิม์อัพเพเปอร์ but i want to make a shopping list i need some p a p e r ร a piece of p พ r ปอ not of purple ก็คือว่าฉันต้องการที่จะช้อปปิ้งนะทำรายการช้อปปิ้งฉันต้องการกระดาษบ้างแล้วหรือว่าพิซซ์อัพเพอรก็คือว่ากระดาษลหลายชินนยช้นสองสามชิ้นพิซซ์อัพเพอร์แล้วก็ not of purple จะใช้อัพเพอร์ไม่ได้เพราะว่าเพ r p l เพนี่เขาเป็น u n c ขา n t a b l e จะไปซื้อกระดาษบิ bag, ja news uh, with, ๊กคาโฟนวิชเพื uh, nature, information, information ่อเพิ่ก็มันคงเข้าใจนะเขาคงเข้าใจว่าเพ่เพ่ก็คือนิวส์เพเ r อ e ์นิวส์เพเปอา์บกคานวิชก็คือต้องระวังเวลาใช้กับ w ว t h เอทเวิรชเบร n อันนี้เบรี่ส์ฟอนิเจอร์แฮนด์อินโฟเมชันอินโฟเมชันก็ข้อมูลนะนะ เบียดนี่ก็เป็นพวกเขา่าหนมปังหนมปังนิวโซเวียตอ็นนิวคข่าวเวียตก็อากาศวอลกการงานก็ dis now uncountable ก็คือนามอล่านี้นะ่ะโดยมากก็มันนับไม่ได้ so you can say a, a and the นะคุณไม่สามารถที่จะพูดตัวอาร์ติเกิล a อ n d ไว้ข้างหน้าได้บริษัท and advice and they cannot be plural ก็คือว่าบริษัท s y เนี่ตัวนี้มันไม่สามารถเป็นพววู้หัวชนะมันไม่สามารถเป็นผู้หัวชนะ c e เป็นพววู้หัวชนะก็ไม่ได้ furnitures ขอก็ไม่ได้ให้เหตุผลนะอ,อผลนะไ<อ><อ>เป็นไม่ได้อ่าที่มันเป็นพววู้หัวชนะไม่ได้ใช่ไหมเขาไม่บอกเหตุผลไว้นี่ยเาต้องไปเรื่อยๆมันอาจจะเจอวางเล่มที่บอกไว้นะ อย่างอยมันยากอ่าเอ็อย่างปลายใช่ไหมปลายไหมปลายก็ไม่บอกเหตุผลว่าทำไมมันใช้เป็นข้อบวกอย่างเดียวอ่ะก็มันอ่ามันแก่ต้องการชี้นะชี้อ่าตอนนี้ก็ Can I talk to you I need some advice ฉันสามารถคุยกับคุณได้ไหมฉันต้องการคำแนะนำบางอย่างคทะไมคือภาพรวมที่เฉย advice ก็คือคำแนะนำเร็คงแค่มีหนึ่งใช่ไหม อาซัมแอดไวตัวนี้ก็อันนี้ต้องการ u n c เ u n าทูบก็คือว่าโดยมากยูส r ร l อันเคาทูบก็คือโดยมากก็เป็นนามที่นับไม่ได้อาแอดไวด์เป็นแอดไวเซอร์ซัมแอดไวดแอดไว้คำแนะนำบางอย่างก็แอ g ก็ยิ่งช่ o ยซัมเบร s not a b r e s a b r e c ก็คือว่าฉันกำลังไปซื้อขนมปังสอาชิ้น They have got some very nice f u r n i t u t e in t h e ียบเฮาส n น t ร์ทเฟอ u r นิเ u r ร์เฟ e ก็เป็น uncountable. ก็ไม่บง่งวัะนะเวลาใชาก้ก็โดยมากก็ไม่มีอ t i ท l e นํานำหน้าก็ in r เรียบเ e น้อยจะไปเปล่าขนชิ้นเดียวนชยขนปังสองสามชิ้นนะซ้มซ้ำมีซ้ำ ซินเบีย has got very long hair not has hair ก็เป็นอนเขา n t a b คงใช้ได้แต่คงจะใช้อ่าใช่ a d v e ไม่ได้ซินเบีย has got very long hair ก็คือซินเวียก็ไว้ผมยาวมากเลย it's like some information about hotel in London not information ฉันชอบข้อมูลบางอย่างสำหรับ โรงแรมในกรุงรันดอนในกรุงรันดอนก็ not information's ไม่ต้องเติม s ที่ชั้นนะชั้นก็เป็น่า c o u n t a b l e แล้วก็จำไว้ไม่เติม s ก็ในตัวของมันก็คล้ายๆเป็นพระวจนะอยู่ในตัวเหมือนกันนะ หมายก็คือมันเหมือนเป็นคำกลางๆอ่ะ uh, <listen. S 2> อ่า uh, listen อ่า listen I've just h a s d some good news not a good news ก็คือฟังฉัน <New. S 2> ได้รับข่าวดีบางบางอย่างมาเ mm. พิ่งได้รับข่าวดีบางอย่างมา not a good news mm. ต้องเป็น some good news news some good news จ,จากตัวนี้ถ้าแปลได้เดยวแปลว่านะ uh? ถูกต้องพูดคิคำอ่า uh, จ้ถ้าแปลวมกันเป็นไรจ้าจ้ just จ้จจานะ ฉันเพิ่งอะเพิ่งจะเพิ่งอะันเพิ่งได้รับข่าวดีมาก็เป็นบุคคลก่อก็คือเป็น just must เป็นเมไม้เป็นเชลเป็นเชลเนี่ยเป็นวิวเป็นเชลอะ just just คล้ายๆบางครั้งก็เป็นบังคับก็มีคุณจะต้องทำเนี่ย you just you must พวกเนี้ยมันจะต้องอคล้ายๆคล้ายมีแล้วแต่ บริบทในที่นั้นๆเนี่ยแล้วกัน It's nice weather today, n o t a n nice weather. วันนี้อากาศมันดีมากเลย n o c e a n nice, uh, well, uh, i c e weather. เราก็เติม a t i c l นักไปได้ Do you like your job? Yes, but it's hard work, not a hard work. คุณชอบงานของคุณไหมใช่แต่ว่ามันเป็นงานที่หนัก not a hard work เติม a t i c l e r m ิม a เติม and เติม the มาไม่ได้ทั้งหลายทั้งสิ้น เ u า we say ์จอ b ว่า not a work เวลาพูด job ก็ต้องเติม article มาได้ I've got a new job not a new job นะ not a new job got a new job แล้วก็คุณได้รับงานใหม่จอบเติมได้แต่วิคเติมไม่ได้เว้นไว้แต่เวิร์คเติมไม่ได้งานเนั่นกันเว้นไว้แต่นำไปเป็นประธานนะก็ดูเวลาเป็นประธานไม่เห็นมันเติมอ่าน อาเมอาจอบอาจอบเวลเราเป็นชื่อคนอาอะไรมันนี่ก็อนันตก็ไม่ค่อยเห็นเติมเหมือนกันนะอันนี้ก็วอสว s y ยูน job? งานของคุณคืออะไรก็ไม่เห็นเติมวอสยูอาจอบวอสยูอ r จอบไม่เติมใช่ะหมอาก็อยู่ในคำนั้นตบริบทนั้นๆนั่นนะ๋อจอบบางครั้งเดอบางทีก็เติมมาเหมือนกันเดอ ในลักษณะที่มันบ่งชีว้ว่าต้องเป็นสิ่งนั้นจริงๆแต่สำหรับยูนิตซิติเอ็กออฟฟินิตเอ็กซอร์ซายก็ก็สับก็ไม่ยากหรอกสับง่ายๆก็ไปหัดเขียนให้มันเคยมือก็